SUZUKI XL เจ็ด รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้มดุดัน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย พร้อมลุยทุกเส้นทาง เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเริ่มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ฤดูกาลสุดเดือดสุดมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว มาดูฟอร์มนักเตะประจำฤดูกาลจาก เจ็ด ลีกใหญ่ทั่วยุโรป กับ FIFA Online สี่ พร้อมช่องทางใหม่ Discord สแกน คิว อาร์ Code ตามภาพได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่มีใครเชื่อว่ายูไนเต็ดจะมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ อันดับที่ ยี่สิบ ของตาราง แพ้ สอง เกมรวดทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เจอกับทีมใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดปัญหาเรื่องใจของนักเตะในทีมเวลานี้อยู่ในขั้นวิกฤตนะครับในมุมของดูบอลกับแนทเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่าแท็กติกหรือวิธีการเล่นไปแล้วนะครับ การเสีย สอง ประตูให้กับทีมอื่น ถ้าเป็นเมื่อก่อนยูไนเต็ดคงจะพยายามสู้สุดชีวิตเพื่อพยายามเอาสกอร์กลับมาให้ได้ แต่ว่านักเตะยุคนี้คอตกหน้าเสียและทำทุกอย่างในสนามรวนไปหมด เรื่องนี้ครับเอริกเทนฮากพูดหลังเกมนะครับว่าเขาบอกลูกทีมไปแล้วครับว่าลงไปเล่นเนี่ยต้องมีความเชื่อมั่น ต้องมีความศรัทธาแต่ความเชื่อที่ว่าเนี่ยจะให้โค้ชลงไปทำเองในสนามมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ มันอยู่ที่ตัวนักเตะในสนามครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนักข่าวสายสโมสรทั้งพอลเฮิร์ส tier หนึ่งจากไทม์สแล้วก็เจสันเบิร์ด tier สองจากเทเลกราฟระบุว่าเอริกเนี่ยสั่งให้นักเตะเนี่ยวิ่งเพิ่มราว สิบสามจุดแปด กิโลเมตร ท่ามกลางอุณหภูมิราวๆ สามสิบ องศานะครับ นี่คือตัวเลขการวิ่งที่นักเตะยูไนเต็ดอะวิ่งน้อยกว่าเบรนท์ฟอร์ดในเกมที่แล้ว อันที่จริงนะดูบอลกับนัทเองนะครับเข้าใจในสิ่งที่เอริกพยายามจะทำนะครับนั่นคือการเข้มงวดกับนักเตะให้นักเตะเนี่ยฝึกหนักมากขึ้นแต่ปัญหาคือมันจะสามารถแก้โรคใจฝ่อของนักเตะได้หรือเปล่านี่แหละสิครับมียูทูบเบอร์ต่างประเทศคนหนึ่งนะครับบอกว่าเวลานี้เนี่ยนักเตะยูไนเต็ดกลัวที่จะสวมชุดแข่งของสโมสรลงไปเล่นแล้วสอดคล้องกับที่ครั้งหนึ่งราฟ รังนิกเคยพูดสมัยตอนเป็นโค้ชนะครับว่านักเตะยูไนเต็ดจำเป็นต้องผ่าตัดหัวใจแบบเปิดครับภาษาอังกฤษคือ Open Heart Surgery ก็ชัดเจนว่านาราฟรู้ว่านักเตะยูไนเต็ดเนี่ยมีปัญหาเรื่องหัวจิตหัวใจครับแล้วก็เป็นปัญหาสำคัญที่ใหญ่มากๆด้วยแล้วก็ต้องมารอดูนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยเทนฮากจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้วยวิธีไหนครับถ้าจะเจาะปัญหาเพิ่มลงไปในเรื่องของการสร้างทีมของเทนฮากนะครับเรื่องนี้ก็น่าเป็นห่วงยิ่งกับผลการแข่งขันเพราะว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงณเวลานี้นะครับพวกเราน่าจะทราบกันดีว่าเทนฮากยังไม่ได้ทีมที่เขาต้องการเลยนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวต่ำที่เซตบอลขึ้นเกมโอเคครับเทนฮากอาจจะรอเฟรงกี้เดยองแต่ประเด็นคือทีมซื้อขายได้มอบตัวเลือกอื่นๆที่ดีพอให้กับเทนฮากมากพอหรือเปล่า ชื่ออย่างเรโมฟรอยเลอร์จากนาโปลี บูบากากามาราจากมาร์เซย ชิคดูกูเร่จากลองส์ กลายเป็นนักเตะใหม่ของฟอเรสต์ แอสตันวิลล่า แล้วก็คริสตัลพาเลสครับ โอเคครับ ชื่อเหล่านี้อาจจะเป็นชื่อคนละสเปคกับที่เทนฮากต้องการ เขาต้องการตัวขึ้นเกม แล้วก็ตัวแก้ press เก่งๆ ตัวที่ครองบอลเก่งๆ แบบเดยอง แต่ถ้าเราลองไปดูทีมซื้อขายของสโมสรชั้นนำที่พวกเขามีระบบ Data Analysis หรือว่าระบบฐานข้อมูลนักเตะทั่วโลก พวกเขาสามารถส่งชื่อเหล่านี้ไปให้กับโค้ชเลือกได้ทันทีนะครับ นี่คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ลิเวอร์พูลทำได้ พวกเขาได้นักเตะตัวใหม่ที่แฟนบอลอาจจะไม่คุ้นชื่อครับ แต่ว่าสุดท้ายการันตีฟอร์มว่าลงมาแล้วเล่นได้เลย เพราะว่าทีมงานวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยทำการบ้านมาก่อนแล้วนะครับยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้พัฒนาระบบหลังบ้านตรงนี้อย่างจริงจังมาตั้งแต่ สิบ ปีก่อน พวกเขาอาจจะเพิ่งมาทำเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แล้วถ้าใครบอกว่าสถานการณ์การแพ้ สอง เกมรวดแล้วก็จมบ๊วยเนี่ยมันเหมือนกับอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลก่อน ซึ่งสุดท้ายอะอย่างที่หลายคนทราบกันก็คือ ทีมปืนใหญ่เนี่ยฟอร์มแย่ สาม เกมแรกจริง อันดับ ยี่สิบ จริง แต่ว่าหลังจากนั้นพวกเขาดีขึ้นตั้งหลักได้ แล้วก็จบที่ ห้า ของตาราง อาจจะไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แต่แฟนบอลก็ชื่นชมทิศทางของอาร์เซนอล เหตุผลคือเอดูครับผอ.กีฬาได้รับสิทธิ์จากจอร์จโครเอนเก้ลูกชายของสแตนเจ้าของสโมสรในการสร้างทีมของตัวเองขึ้นมาครับ ดาวรุ่งทุกชื่อก็มาจากการทำการบ้านของเอดู แล้วก็ผ่านการคัดสรรโดยมิเกลอาร์เตต้า นักเตะที่ไม่ใช่ก็ถูกผ่องถ่ายออกไปครับ โดยเฉพาะสตาร์ดังที่เป็นคำถามว่ามันเข้ากับแนวทางการบริหารคนในห้องแต่งตัวหรือไม่อย่างเปียร์เอเมริกโอบามายอง กัปตันทีมด้วยนะฮะ อาร์เตต้าสุดท้ายครับ เขามีสิทธิ์ในการปลดโอบามายองจากกัปตันทีม แล้วก็ขายเขาออกไป แต่ณเวลานี้ครับ ถ้าคนคนนั้นของยูไนเต็ดสมมุติว่าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเบื้องบนของปีศาจแดงกล้าที่จะปล่อยเขาออกจากทีมไหมครับ ซึ่งข่าวจากพอลเฮิร์สจากไทมส์ก็ยืนยันว่าไม่ครับ แม้ว่าความเห็นของโรนัลโดมันจะไปคนละทางกับห้องแต่งตัวในเวลานี้หรือเปล่า จากข่าวจากระดับสูงที่ยันเข้ามานะครับ แต่ว่าสุดท้ายครับ ณ ตอนนี้ครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มองว่าพวกเขาไม่ต้องการเสียคริสเตียโนที่เป็น top star ออกจากทีมไป นี่แหละครับคือจุดที่ต่างกัน ก็ลองคิดดูนะครับว่าขนาดนักเตะที่อยู่กับทีมมานานหลายๆคนนะครับ แต่ว่าได้ค่าเหนื่อยแพงจนขายออกยาก สโมสรก็ยังให้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าค่าเหนื่อยมันแพง ทีมอื่นก็ไม่กล้าจ่าย แล้วถามว่าโค้ชคนใหม่ที่เขาต้องการเซตทีมใหม่เนี่ย แล้วมันปล่อยนักเตะตัวเก่าออกไปไม่ได้ ปล่อยนักเตะตัวเก่าที่นี่คือนักเตะที่โค้ชใหม่ไม่อยากใช้ครับ แล้วจะทำยังไงครับ แถมนักเตะขาเข้าเนี่ยทีมซื้อขายก็ได้ให้ข้อมูลแล้วก็ตัวเลือกผู้จัดการทีมมากพอหรือเปล่า นี่แหละครับคือปัญหาสำคัญครับว่ากุนซือคนปัจจุบันอย่างเอริกเทนฮากเนี่ยเขาถูกมัดมือไว้ข้างหนึ่งหรือเปล่า แล้วมันจะต่างอะไรกับกุนซือคนก่อนๆล่ะครับ นี่แหละครับปัญหาที่มันฝังรากลึกของสโมสรที่ต่อให้เปลี่ยนโค้ชไปกี่คน ปัญหานี้ก็จะไม่หายไปครับ เอาง่ายๆนะครับ การบูรณะสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตระกูลเกลเซอร์อยู่มา สิบแปด ปียังแทบไม่เคยทำอะไรเลย แค่นี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดแล้วนะครับ แฟนช่องแฟนเพจครับ มีเรื่องมากมายที่ผมอยากจะพูดนะครับ นี่ยังไม่รวมเรื่องของดีนเฮนเดอร์สันแล้วก็ดาบิดเดเคอาที่ผมขอติดไว้คลิปวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ แต่วันนี้ ผมอยากจะมาเปิดประเด็นที่ว่านักเตะที่ยังสู้อยู่แล้วก็ไม่คอตกตอนโดนยิงมีใครบ้าง ผมให้แต่เรลมาเลเซียก่อนหนึ่งคนนะครับ เด็กที่เพิ่งย้ายมาใหม่จากลีกดัชแต่ต้องมากระตุ้นพี่ๆที่ได้ค่าเหนื่อยแพงกว่าตัวเองหลายเท่า เจมส์การ์เนอร์ขวัญใจแฟนๆที่ยังเป็นนักสู้แล้วก็รอโอกาสนะครับอเลฮันโดร กานาโชที่พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเซเดนอิกบาวกับชาลีสเวสสองดาวรุ่งที่ไม่ควรมองข้ามแอนโทนีอิลังกาที่คลาสบอลอาจจะไม่ได้อยู่ในเกรด A แต่ก็พร้อมจะขยันแล้วก็สู้ต่อเพื่อทีมเจดอนซานโชที่พยายามทำหน้าที่ของตัวเองตลอดเท่าที่จะทำได้ครับวิกตอร์ลินเดเลิฟที่พร้อม จะสู้เพื่อทีมตลอดนะครับฟอร์มของเขาเนี่ยคงเส้นคงวาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมากที่สุดคนหนึ่งโอเคเขาอาจจะเจ็บไปในช่วงล่าสุดนะครับแต่ว่าเทนฮากก็อาจจะต้องรอดูฟอร์มของวิกตอร์ลินเดเลิฟกันต่อนะครับเอริกบายี่เองอาจจะรอย้ายทีมนะครับก็เลยอาจจะไม่มีชื่อในหลายเกมที่ผ่านมาแม้ว่าแฟนบอลจะชื่นชอบบายี่ก็ตามนะฮะใครนึกออกบ้างครับว่านักเตะคนไหนในทีมที่พร้อมจะสู้ไปกันต่อกับพวกเราแฟนบอลได้ยังไงก็เสนอชื่อเข้ามานะครับผมอาจจะลืมชื่อไปบ้างบางคนก็อยู่ที่ทุกท่านครับมาช่วยกันประเมินมาช่วยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับทิ้งท้ายว่าเอริกเทนฮากต้องการนักเตะใหม่อีกสามคนนะครับมิดฟิลด์สองแล้วก็ตัวรุกอีกหนึ่งก่อนที่ตลาดนักเตะเนี่ยจะปิดตัวลงนะครับนี่คือรายงานล่าสุดเจสันเบิร์ด tier สองจากเทเลกราฟนะฮะทีนี้ก็มีข่าวจากเฟรานมาติเนสครับ tier สองจากมูโดเดปอร์ติโวนักข่าวระดับสูงสายสเปนนะครับระบุว่าเทนฮากเนี่ยจะไปพูดคุยตัวต่อตัวกับเฟรงกี้เดยองภายในสัปดาห์นี้อธิบายเปิดใจครับว่าทำไมเขาถึงต้องการตัวเฟรงกี้เป็นความพยายามเฮือกสุดท้ายของเทนฮากแล้วก็ทีมซื้อขายนะครับทีมกำลังใกล้ปิดดีลกับเอเดรียงราบิโอครับเหลือเพียงรายละเอียดค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าตัวที่น่าจะคุยกันจบได้นะครับและถ้าไม่ได้เฟรงกี้ทีมก็อาจจะเบนเข็มไปที่เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชของลาซิโอแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นทีมก็ต้องได้ข้อสรุปกับดีลเฟรงกี้ก่อนนะครับคือต้องออกจากดีลไปเลยหรือไม่ก็ได้ตัวเฟรงกี้ทุกอย่างก็น่าจะจบไม่ต้องไปเล่นดีลของเซอร์เกย์นะครับแต่ว่าถ้าสมมติออกจากดีลปุ๊บไม่ได้ตัวก็ค่อยไปเดินดีลเซอร์เกย์เต็มตัวครับแฟนเพจแฟนช่องครับข่าวตลอดสัปดาห์นี้น่าจะอลหม่านวุ่นวายก่อนการเจอกับลิเวอร์พูลในวันจันทร์หน้ายูไนเต็ดยังอยู่ในสภาวะวิกฤตหลงทางมึนงงครับเราหวังว่าพวกเขาจะเจอกับทางที่ถูกต้องและเป็นทีมที่พวกเราอยากจะเชียร์อีกครั้ง ผมฝากทิ้งท้ายนะครับว่าสโมสรนี้พวกเรารักเทิดทูนขายจิตวิญญาณขายลมหายใจให้ ผมก็ฝากไปที่สโมสรนะครับอย่าเห็นความรักของพวกเราเป็นของเล่นอย่าเห็นตัวเงินสำคัญกว่าหัวใจเพราะถ้าไม่มีพวกเราคุณก็จะไม่มีใครหนุนหลังเหมือนกันนะครับแฟนบอลแม้กระทั่งคนเดียวก็สำคัญสำหรับสโมสรฟุตบอลทุกสโมสรครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ ฮาร่ายีนส์ และ FIFA Online สี่